ลุงเฮิมฮะ ในทางอันลุงเฮิมมาเปาะจะไหน
แบบลุงเฮิมก็คือกันเราอยากครอบคือกันหั้นนะ
อ๋อคือว่า
ตัวบาตะเนี่ยตัวหัวตรงเม็ดนะ
เฮ็ดให้ซุมอายบ่สำบายใจ
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเนาะ มาพบมาเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมกับช่องของทางพ่อน้องเปลวเนาะพี่น้องเนาะ พอดีก็กำลังว่า จะเข้าไปนี่แหละพี่น้องเนาะพูดคุยกับทางช่างแล้วก็สิ มอบเงินให้ช่างเนาะพี่น้องเนาะพอดีก็ทางครอบครัว ของทาง พ่อน้องแก๊สนี่แหละพี่น้องเนาะ พอดีก็เพิ่นก็ได้จะ ขอขมา กันชื่อว่าก็ขอขมาขอโทษนั่นแหละเนาะทางหมู่เชียงหรือว่าทางพี่น้อง FC ที่เกิดเรื่อง ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะผู้เชียงก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังใด นี่แหละพี่น้องก็มีแต่ว่าไปเบิ่งนํกันเนาะพี่น้องเนาะจักเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดแต่ผู้เชียงนี่บ่ได้แม่น อันนี้เพิ่นแหละพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นอยากขอโทษก็ว่าอ้าวบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่า ทางเฮาก็ ให้เพิ่นขอโทษขออภัยแล้วก็ผ่านช่องของทางพ่อน้องเปลวนี่ก็ ผ่านจากพ่อแม่พี่น้อง FC ขอโทษนำกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่เอาตามนั้นนะพี่น้องเนาะไปละอยู่เฮือนพุ่นแหละเนาะไปเบิ่งนำกัน จังไดเด้บัดนี้เนาะ อ่ะมาขออยู่เทิงพุ่นแหละรองเท้ากับแม่ โอ้บัดนี้เนาะคือมีสินค้าหน้าแพ เนาะได้นี่เนาะ นี่ไหนก็เฮ็ดหยังอันนี้นะ พอ
ไงเอาตั้ง
ฮะ
ไป
ย่างมาพี่ก็ได้ลูก
เอาเลย
เอามันยังแหละเนาะย่างมาพี่ก็ได้เอา เดี๋ยวมาพี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวเฮาถามก่อนเนาะ
เอาเนาะ ไปอะไรเอา
เอาเดี๋ยวสบายดีทั้งอัน
สวัสดี
แม่น้องแก๊สแล้วก็ทั้งสวรรค์เนาะและทั้งสหัสพี่น้องเนาะ
เอาหัด
เป็นบ้านใกล้เรือนเคียง เนาะนี่ได้คือเอิ้นเฮามานี่แบบได้นี่นะ
ควบ เก็บไปควบ
บ่ล่ะ
เราอยากครอบ
เอา
ครอบเรื่องหยังนะ
เรื่อง ลูกเฮา เรื่องลูกเฮา
เดี๋ยวพาน้องๆเพิ่นลงไปพุ่นก่อนก็ได้ไป
ป้า ป้าหัดโฉมาวัดนี้ที่
เพี่ยับมาพี่ก็ได้ยับมาใกล้ๆพี่ก็ได้บ่นั่นเออ
อ่า
เดี๋ยวเราถามก่อนเนาะเพราะว่า
ไปจอกมาตัว
เอา
เอาก็ไป
เอายับเข้ามาพี่ก็ได้เอา โอเคเอายับมาพี่ก็ได้แหละ
เอาชุกน้ำ
โอ้มันบ่มืดบ่ล่ะ
เอาก็เปิดหลาน
มันแจ้งอยู่บ่ลูก
แจ้ง
เอา
เออเอาเอาได้เนาะ เออเอายังจับยังยับมาพี่ก็ได้จักหน่อย ขอโทษนี่แบบยังเฮาเฮ็ดยังไงผิดอะนะ
บ่ผิดยังมา ไหน ก็อัน
บ่เจ้าอธิบายก็ได้ล่ะอธิบายแล้วก็ได้
เอามา
เอาแม่หลานอ่ะ
ไป อันไปผิดมันผิดเรามา ผิดกะคอน
เพราะว่าเราบ่ฮู้คำลาวแน่เนาะแต่ว่าเจ้าเนี่ยอธิบาย
แบบชุจ้าหันบ่ผิดแต่ แบบเราอยากอธิบายหันนะเรื่องลูกเราหันนะน้องเอ็ดกับ น้องเกดหัน
อ๋อ
เฮ็ดให้ซุมอายแบบบ่เข้าใจบ่สำบายใจคือกัน แบบเราอยากให้ <laughs> เราอยากอธิบายหันนะให้เข้าใจ แล้วบัดนี้อยากขอ <laughs> เราช่วยนะ
เอามาเว้าช่วยกันเนาะพี่น้อง
แบบจุดที่ อันเลย จะขายแม่ไปช่วยช่วยช่วยให้ขาย อันนี้เข้าใจ
อยากให้อ้ายเข้าใจหั้นนะซุมอ้ายเข้าใจ
และก็ลุงเฮิมฮะ แม่ตาอันลุงเฮิมมาเปาะจะไหน
แบบลุงเพิ่มก็คือกันเราอยากครอบคือกันหั้นนะ
อ๋อคือว่า
ตัวบาตะเนี่ยตัวหัวตรงเม็ดนะ
เฮ็ดให้ซุมอ้ายบ่สำบายใจ
คล้ายๆว่าคือเรื่องที่เกิดแล้วก็ที่ผ่านมานี่บ่
แม่นโดย
และก็เฮ็ดให้ทั้งทีมงานหรือว่าพี่น้องผู้ใหญ่เนาะ
โดย
บ่สบายใจ
แม่น
เนาะที่ได้ติดตามที่ผ่านมาและบัดนี้ อยากขอโทษขออภัยแบบนี้บ่
แม่น
อ๋อ โดย ก็ดีได้พี่น้องเนาะ
บ่ลุงเพิ่มแม่มา
บ่จริง ก็
ไอ้ที่
อันนี้พี่น้องเนาะ
ไหน
ทางลุงเฮิมก็บ่ ลุงเฮิมนี่จังว่าและนี่พี่น้องเนาะว่าคือเราฮู้กันนั่นแหละ จังไดก็
แบบ แม่แบบลาวนี่ก็บ่ได้ผิดหยังแต่ยันลาวหันคิดหั้นนะแบบ ลาวนี่บ่เว้าหยังดอก แต่ยันลุงเหิมหันคิดหั้นนะแบบยันลาวนี่เว้า ลุงเหิมแต่ลาวบ่เว้าหยังดอกแบบเว้าภาษาเราเทิงเลยยันลาวบ่เข้าใจ แต่แบบนี้อยากอธิบายให้เราเข้าใจหั้นนะ
บ่เป็นหยังขนาดนั้นก็อธิบายในช่องของทางผู้เชียงก็ได้เนาะถือว่ามีโอกาสก็เดี๋ยวจังเพิ่นมาพบพ่อเพิ่นตัวจริงจังขอโทษเพิ่นก็ได้เนาะหรือว่าที่ว่ายันว่าลูกหลานบ่สบายใจจังซี่เนาะ
แม่นเลย
จังว่าแล้วอันนี้คือหยังซะอันนี้นะ
เอ้าเลยเราก็ต้องใส่
คือหยัง
แกไป
คือมีน้ำหวานกับอัน ผ้าถุงบ่
แม่น
แบบเราขอบเจ้าเห็นแบบต้องขอบแบบนี้
เอ้าสังว่าแท้
แบบฮีตเฮา
หาหน้าให้เกิดเรา
แบบฮีตหั้นน่ะ
ฮีตเฮาแบบฮีตเฮานะเคยแบบนี้เวลาเฮาขอบนะ
อ๋อ
គេអនតាំងលំហើម
แบบไปเมื่อยเบิ่นเรื่องเราก็แบบว่าเมื่อยรู้สึกในกี้เมื่อยไล่ตั้งคลิปนั้นเลยบางเทื่อลุงเพิ่มก็แบบอันยิ่งตั้งไง แบบเราก็เบิ่งคือกันน่ะเนาะ
แม่น
เจ้าอยากเว้าอิหยังกับเราหั้นน่ะ
มีแต่ว่านี่ละเจ้าผ่านในช่องเฮาก็ได้
แม่น
มีหยังเจ้าก็บอกทั้งลุงนี่ก็ได้เด้อ เว้าจันเจ้าเว้าลาวบ่ได้ก็เจ้าเว้าเป็นภาษาเจ้าแล้วก็ทางสวรรค์แปลให้ก็ได้เด้อเว้าซ่าๆเด้อเอาหั่นแหละเนาะอันน่ะ
โดย
หรือว่าขอโทษ ผู้ใหญ่ ที่ว่าเนี่ยมันบ่ดีบ่งามที่ผ่านมาแล้วก็ พี่น้อง FC เนาะหลักๆเลยก็ที่เพิ่นติดตามมาแหละเนาะ
โดย โดย
แต่ว่าเรา
ผู้ติดตามแด่ผู้สอยแด่
แม่น
แบบให้เรา
เนาะเอาเดี๋ยวเฮาสิแนะนำประมาณนี้เด้อครับว่าเจ้าคือว่าเจ้าบ่สบายใจซั่นบ่
โดย
แม่ <laughs> โอ้ยลาวหันคิดหลายเลยแต่แบบแต่เกิด
อ๋อ
นอนบ่ได้
เรื่องมื้อนั้นหั้นนะ
นอนบ่ค่อยหลับเนาะ
นอนก็บ่หลับ
โดย
เออ เอาซะเนาะมีแต่ว่าอันละเจ้าเว้าเป็นภาษาเจ้า ขอโทษขออภัยเจ้าก็แนะนำบอกแล้วแล้วเจ้าจะมาแปลเป็นภาษาลาวก็ได้เวลาเด้อ
ก็แม่ไล่ก็แม่ไล่คือแปลย้อน
เอา
ใช้โลยแห่ลุงเฮิม ให้ตันตังจะอันกระชากเลย ตันตังจะไปตะกะเตาอันช่วยให้ เอาเนี่ยหนักกระได เอาดักนี่เข้าใจใน ใช้โลย
มีหยังก็บอกเพิ่นเนาะ
อืม
เจ้าก็เว้าไปเลยแหละ
อืม ใช้โลยอันเอานันปากไปในมันควบละอัน
แบบเราอยาก แบบ จะยัง แบบเราอยากขอโทษหั้นแหละ แบบเรารู้สึกผิดหั้นนะที่มื้อนั้นแบบอารมณ์ร้อนเด้แล้วแบบเว้าเสียงดังนำ
จะไปงอยกี่
ใส่เราหั้นนะ เราก็อยากขอโทษแหละ ยัง แบบรู้สึกผิดหั้นนะ
รู้สึกผิด
ที่ว่าบ่ดีบ่งาม ไผแด่ทั้งหมดเลย
เออ โอ้ยเลยช่วยคือมาคือตะกระชากของเรา
FC บ่หรือผู้ใหญ่ใจดีบ่ที่มาช่วยเหลือเรานี่นะ
อืม
เราอยากขอโทษ เรารู้สึกผิดแฮงที่แบบเว้าบ่ดีเว้าแฮงหั้นนะ โดย
โดย เอาเนาะพี่น้องเอ้ยก็ เอาเนาะได้ยินนำกันนะเนาะ ทางทีมงานเฮาเนาะแล้วก็จะรับปัจจัยกับทางฝากทางลุงเฮิมเนาะ
โดย คันแบบว่ามีโอกาสนั้นให้ลุงเฮิมมาพี่เราอยากแบบขอบด้วยตัวเองเลยโดย
ขอบบอกเนาะขอโทษเนาะ
โดย
ขออภัย
แม่น
ในควบอันเอานั้นเอาที่ฉันควบอันไหนนงลุงเฮา
อันนี้เราอยากขอบเจ้า ลองว่าทำไมกี่ไม่
แต่ว่าเฮานี่เฮาบ่ได้เป็นหยังไดเฮาบ่ได้ให้ได้เครียดหยังไดที่สิครอบบ่เฮานะ
ก็ แบบบ่ได้
มามือตะวัน
เจ้าทำ
คล้ายๆบ่แบบบ่เครียดบ่ให้แต่ว่าแบบรู้สึกผิดหั้นนะ
เรารู้สึกผิดอะนะ
อ๋อเพราะว่าเฮาเฮ็ดคือเฮา
แม่น
เมื่อบัดไปเมื่อช่วยคือมาคือตะตะวันออนมือสบายใจทำ
อ๋อเพิ่นว่าครอบแล้วก็สบายใจจังซี่
แบบเจ้าก็ โดยแบบเจ้าก็ซอยเราแต่เราแบบเฮ็ดให้เจ้าบ่สำบายใจว่าแนวนี้แนวนั้น
อื
แบบคิดเรื่องลูกอีก
ม
แม่นก็เลยอยากบอกเจ้า
แม่น
ลุงเฮิมดังที่
ก็นั่นแหละเนาะ
โดยลุงเพิ่มก็คือกัน
ก็คิดจังซี่ก็ถือคือกันเนาะเพราะว่าเป็นหยังเพราะว่า ทางครอบครัวซุมเจ้าแล้วก็ทางลูกเนาะ
โดย
คือทางทีมงานเฮาเข้ามานี่คือบ่ได้มีจุดประสงค์ที่จะให้ครอบครัวแตกแยก และอยากให้ครอบครัวนี่อยู่นำกันอยู่เย็นเป็นสุขมีแต่ว่า
แม่น
มีหยังก็แบ่งกันกินเนาะคือเฮาก็มีแต่ซอยๆไปแต่ว่าเฮาบ่ได้หวังผลประโยชน์หยังเจ้ามีน้ำจิตน้ำใจให้แบ่งเล็กๆน้อยๆเฮาก็เอาถ้าบ่เอาเจ้าก็ว่าเสียใจเนาะ
แม่น
มันเป็นที่ว่าปฏิเสธบ่ได้พี่น้องเนาะ มีแต่ว่าอยากให้ได้ดีเบิดนั่นแหละแต่ว่ามันเกิดเรื่องเกิดราวก็ ดีคือกันเนาะแต่ว่าผิดแล้วก็ขอโทษขออภัยเนาะ
โดย หมด เนี่ย
เนาะเป็นจังได๋ซะบัดนี้เนาะ
ก็แบบแล้วเนี่ยแล้ว
แกไล่แงะเจ๊
หมดซ้ำเนี่ย
อ๋อทางเฮาน่ะบ่สำคัญปานใดดอกเนาะ
โดย
โดย
ว่าเฮานี่จังไดเฮาก็
มากะอะไรก็ช่วยแกทำ
บ่ปะบ่ทิ้งก็เบิ่งนำกันจนแล้วจนทั่วพุ่นแหล้วแต่ว่าหนึ่งมาก็ ผู้พี่น้องนี่แหละผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นแยงเนาะ FC นี่แหละผู้เพิ่น
FC บ่ หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีบ่ นั่นแหละสำคัญที่สุดเลย
บางคน ทางผู้ใหญ่เนาะหลักๆก็หรือว่าทางพี่น้อง FC ที่เพิ่นติดตาม เพราะว่าหนึ่งมานี่คือบ้านหลังที่จะเกิดขึ้นคือข้างหลังที่เฮาสร้างให้ใหม่นี่เกิดจาก FC เด้
โดย
เพราะว่ายัง FC เป็นคนแนะนำ เพราะว่าเพิ่นอยากให้ได้เด้อยากให้ได้บ้านเรือนซานอยากให้อยู่ดีอย่างน้อยก็บ่ให้มันแบบนี้แหละเนาะอยากให้ดีกว่าเก่า เพิ่นเป็นคนนำทางว่าบ่เสียงไปถ่ายเคส พ่อเฒ่าน้องเอสให้แหน่
โดย
บ้านเฮือนซานเราก็หนักพอแฮงแล้ว ไม้เฮือนซานเราก็มีแล้วเนาะ
อันนั้นก็ควบเลยcáiฮะ
นั่นแหละ
ควบแล้วก็ช่วยcái
อันนี้ก็คร
อะไรจ้า
อบทั้งหมดเท่านั้นแหละแบบ FC บ่หรือว่าผู้ใหญ่แม่นรวมทั้งหมดเลย
ถือว่า รวมเบิดเลยเนาะขออภัยพี่น้องรวมเบิดเลย อ๋อ
แล้วจะอีก
ทางเจ้าได้ใส่บ่ได้ครอบบ่
แต่นาก่อน
เดือนหน้าก่อน
ยัง ยังบ่ฮอดเวลา
ว่าคันเฮ็ดผิดนี่ก็ครอบได้เนาะ ว่าหยอก อันนี้ก็ทางแม่กำลังไปผ่าตัดอยู่เนาะ
โดย
เป็นกำลังใจให้เนาะทางสาวันเนาะเราติดตามทางแม่กำลังไปผ่าตัด เนาะและอันทางสาวพัดนี่คือเป็นพี่น้องกันบ่
บ่นี่เป็นพี่น้องเขาเป็น
อ๋ออันเจ้าเป็นกับเราหันบ่พี่น้องกันบ่
โดย
อ๋อพี่น้องทางใดหน่อย
ทาง
ทางพ่อ
พ่อ
ทางพ่อ
โดย
โอ้
ไปตัวเมียกับ
ทางพ่อเนาะ
อันนี้
ด่าอายด่าอาย
ตัวเลยอ้าย
พอแล้วนี่เป็นอาย
อ๋อพ่อเจ้าน่ะเป็นอ้ายอัน
แม่นผัวเรานี่เป็นน้อง
ผัวผู้นี้เนาะ อ๋อ เป็นลูกพี่ลูกน้องเนาะคันสิเว้ากัน
อืม
โอ้ โดย เอาซะเนาะ
เอาว่า
ดีแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
ก็มีแต่ว่านะเจ้าก็ขอโทษขออภัยเพิ่นแล้วที่นี่เนาะคือทางเฮานี่บ่ได้ให้บ่ได้เครียดหยังเด้อ
เออ โดย
ไม่
เออ
ไม่ขอโทษ
แต่ว่า ก็เสียความรู้สึกอยู่หน่อยนึงเนาะ <laughs> มีแต่ว่าหั้นแหละอัน
ไม่กระโปงเนี่ยนาย
เออ
ตั้งมุกตั้งใจเนาะนมมือขอโทษเพิ่นเนาะคันว่าอันใดที่มันบ่ดีเพิ่น
เออ
เจ้าจังสิได้สบายอกสบายใจเนาะ
โดย
โดยเอาเนาะ
สบายดี
เอาบอกเพิ่นโลดละเนาะ เราบ่ค่อยฮู้คำลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปเช่า ไปเช่า
cái sao là
เอาคือเก่าหั่นแหละเจ้าขอโทษเว้าแนวที่มันบ่ดีเนาะขอโทษขออภัยพี่น้อง
àไป
FC แล้วก็ทางทีมงานผู้ซอย
ไม่ด้วยอันเลย
เนาะแล้วก็ให้ทางนี้แปลก็ได้อีกทีนึงเด้อ
ไปใส่ลุย
ไปกันไหนน่ะคือฉันน่ะ
เยอะไป
อ้าวเออปลาละไป
เอาเนาะ
ใช้เลยแฮะ ได้ก็ช่วย อาจารย์และก็แม่แพทย์ ผู้ใหญ่ใจดี
โดย
ช่วยเอาเนี่ย ตาออ เอาเนี่ยเข้าใจคือเออ
เรื่องใดที่ผิดพลาดเราอยากขอบ
เออขอบเอาเนี่ยก็ใช้เลยเออใช้เลยเปลี่ยนก่อนคือ
เรารู้สึกผิดแฮง ที่เว้าบ่ดีบ่งาม
อืม
ที่เว้าแหงใส่หัน FC ทั้งหลายแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีนำ
เออ
โดย
เรารู้สึกผิด มันจำได้ปะ
อืม แม่
เอาสะเนาะตามนั้นแหละสะเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ เนาะก็
ตั้งนานยากระจังเลย
เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนาะเราก็บ่สบายอกสบายใจตั้งแต่ที่เกิดเรื่องมื้อนั้นน่ะเนาะ
นะ เลย
ก็เข้าใจอยู่เนาะช่วงที่ กำลัง ฮ้อนกำลังล้นเนาะแต่ว่าเฮาเว้าออกไป
อืม
แต่ว่ามันก็ผิดพลาดแล้วเฮาก็บ่เป็นหยังเนาะมากราบขอโทษขออภัย
อืม
ดีแล้วล่ะเนาะ
บอกลุงเฮิมมาแล้ว
ไปแล้วเราจะไปหมกเลยกอง
ยังไปแหละ
ไปมึง อ่า
เนาะ
ไอ้คือตัวหลักของไอ้ตัวหลัก
โอ้ เนาะ เอาสะเนาะอันแล้วเดี๋ยวก็สิได้ อยู่เฮือนใหม่แล้วบัดนี้เนาะ
นี่นะ
โดย
บัดนี้อัน
ทำผิดต้องไอ้ที่
ได้อยู่เฮือนใหม่แล้วบัดนี้อันหลังนี้แล้วจะสิม้างบ่หรือว่าเก็บไว้
เก็บไว้
เก่ง
กินน่ะไม่ยานั่งไม่ยาตัวไม่ยาดอก
เก็บไว้เฮ็ดห้องครัวบ่หรือว่าหม้องเก็บอัน
เครื่อง
คือโต้ตัวตะเอาทำไม
เก็บเครื่องเก็บหยังเนาะ
แต่ตะมันคือ
แบบเราอยาก มางหั้นนะเราอยากเฮ็ดใหม่เฮ็ดเรือนหลังน้อยๆเก็บเครื่อง
อ๋อ ก็ดีคือกันเนาะเพราะว่าหม้องนี่สถานที่ถ้าเรามากปั๊บนี่มันจะเป็นเลินกว้างแล้วมันสิงามเนาะ
เลย เลย
แล้วให้ไปขยับออกไปข้างๆพุ่นเนาะอยู่ประตู
แม่ ลูก
ก็ดีคือกันเนาะ
แม่กันเราเงียบนะเอาหนึ่ง
อ้าวลองว่ามันไม่เปียกเนาะ
โดย
ก็จอกแล้วเป็นใด
เนาะอันนี้คือมันคือประเพณีอยู่พี่น่ะเพิ่นเกี่ยวกับอันนี้บ่เบิ่งเด้อเฮาขออนุญาต
เลย
แม่ จะเล่า
อันนาน
จ้า
อิหยังอันนี้น่ะ
จ้าจ้าจ้า
สิ้น
สิ้นบ่
อืม
แม่น
สิ้นนี่คือขอขมาลาโทษแบบซี่บ่
อืม
แม่น
ขออภัยจังซี่เนาะ
เลย
เอาเป็นหยังคือต้องใช้ตัวนี้
ตั้ง
เขาเคย
ฮีดเด้
ไอเกม
โอ
เป็นเกียร์ตี้
ที่พี่เพิ่นแบบนี้เนาะ
เลย
มัน
ครอบแล้วก็เอาให้เขาเลยบ่นี่นะ
โดย
เอาให้เลย
ให้น้อง
เจ้าอยากส่งคืนให้เราก็ส่ง
นุ่ง
บ่เอาแล้วเขาสิส่งคืนเนาะ
บ่เขา
บ่เราแบบเต็มใจเลยได้นี่เลย
เอ อ
เต็มใจคันเจ้าบ่เอาก็เราแบบ
บ่
เราก็บ่สำบายใจคือกันแบบคือเจ้าก็บ่ให้อภัยเราหั่น
อืม
ว้ายช่างว่าแท้
อืม
เอาเลย งามได้สินนี่นะ
ให้น้องนุ่ง
ให้เรา
ให้เฮานี่นุ่งโอ
เมีย
้ยบาดนี่
เมีย น้อง
เออ
ให้เมียน้องนุ่ง
ยันว่าซะเนาะไว้เฮานุ่ง คักแล้วเนาะ แห้งแล้วข่อยเข้าบ้านบ่ได้แล้ว เนาะเอา
เขาบูคนลาว
ทางนั้นหัวเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะเอาก็เป็นฮิเนาะกันสิเว้ากันแต่ว่าน้ำบาดนี้เฮาบ่เอาเด้อเอาไว้ซุมเจ้ากินเด้อ
เลย
คันว่าตัวนี้ก็ได้อยู่เนาะ
เลย
เอานั่นแหละเนาะพี่น้องเอ้ย เนาะก็เป็นที่เราขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเอ้ยมันสิเว้าก็แต่ว่าเราเว้าลาวบ่ค่อยได้เนาะ เป็นคลิปขอโทษขออภัยเพราะเราบ่สบายใจ เนาะกำลังว่าสิเข้าไปพุ่นแล้วบ่เสียงพี่น้องเอ้ยเนาะเราก็อุ้มมาก่อน
เดี๋ยวเนี่ยให้จู้นะ
โดยเอาซะเนาะมีแต่ว่านั่นเด้อมีแต่ว่าให้ บ่ต้องคิดหยังหลายบัดนี้เจ้าก็เด้อ
เลย
ให้สบายอกสบายใจเนาะบ่ต้องคิดหยังหลายบัดนี้เพราะว่าเฮาได้ขอโทษขออภัยได้เด้บัดนี้เด้อ
เลย เลย
แต่ว่ามีโอกาสเมื่อหน้าเฮาก็สิบ่เฮ็ดแบบนี้เนาะ
เลย
บ่เฮ็ดคือเก่าเนาะ
เลย
นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะคนเฮาก็มีผิดก็ต้องมาขอโทษขออภัยมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเนาะ ขอโทษขออภัยก็เป็นเรื่องดีเนาะ อันนั้นซะเด้อเฮาสิได้เดินทางก่อนได้บัดนี้เนาะ
เลย
แยงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาหนึ่ง
อันนั้นน้ำเฮาบ่เอาดอกเด้อ
นิ่งไหลไปดู
เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
กระจกเนี่ยจะไป
แต่ว่าทางเจ้านี่คืออันอยากขอโทษทางลุงเฮิมแบบโดยตรงเลยจังซี่บ่
เลย
อ๋อซั่นก็เดี๋ยวเฮาสิบอกเพิ่นอีกเทื่อนึงเด้อ
เลย
เอาพี่น้องเนาะ เพราะว่าหนึ่งมากะ เราก็ยอมรับผิดนั่นแหละเนาะ เพราะว่าทางลุงนี่ก็เคยนำข้าวสารอาหารแห้ง เป็นเสื้อผ้าหน้าแพร โอ้ หลายอย่างเนาะ ມາມອບໃຫ້ ແຕ່ວ່າມັນເກີດເລື່ອງແນວທີ່ບໍ່ດີ ໄປເວົ້າໃສ່ມັນກໍບໍ່ຄັກປານໃດເນາະ. ເອົາ ດຽວເຮົາຊິບອກທາງລຸງກໍໄດ້ເດີ ນຳບອກເນາະ ຂໍອະໄພເພິ່ນ ເພິ່ນມາ
ສະບາຍດີເດີ.
ຫຼືວ່າທາງລຸງບໍ່ມາກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພລວມເບິດແລ້ວເນາະ. ໄປຊະເນາະ ເອົາເດີນທາງກ່ອນເດີ ໄປຕໍ່ພຸ້ນກ່ອນເນາະ. ເອົາ ໂອເຄເດີ ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ. ໂອ້ຍ ເອົາ ເອົາລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງສາວໆເຮົານຳເນາະ ພຸ້ນລະ ແຕ່ຫຼາຍໆເນາະ ທີ່ໃຫ້ຄຳແນະນຳ ແລະຄຳເຕນຳເນາະ. ໂອ້ຍ ອັນນີ້ຄືເອົາໃຫ້ບໍ່ນີ້ນະ?
ໂດຍ.
ເອົາໄວ້ໃຫ້ເຮົານຸ່ງເນາະ. ໂອ້ຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ອັນແປງເພດໄວ້ 30 ປາຍແລ້ວບາດນີ້. ປ້າຊະເນາະ ລົງໄປຂ້າງລ່າງກ່ອນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລະວັງເດີຫາເດີ ຫັກໄດ້ຫາ ໂລມໄດ້ຫາ. ເປັນຟອງເປັນອັນນີ້ຢູ່ຊ້ຳເນາະ. ອ່ະ ມາລະ ດຽວແຊງຈັບກໍໄດ້ລູກ. ເນາະ ເອົາເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເອົາ
<laughs> ເນາະ ເຮີ ມາຫຍັງກັນນະບາດນີ້?
ມັນ
ມັນບໍ່? ໂອ້ ຝາກອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນ. ໂດຍ ໂດຍ ເອົາເນາະ ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆຊະເນາະ. ພຸ້ນແລ້ວ ເອົາຂຶ້ນລົດເຮົາພຸ້ນແຫຼະເດີ. ທັງນ້ອງໃບຕອງເນາະ. ເອົາເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄັນຊິເວົ້າກະເລື່ອງລາວທີ່ມັນເກີດຂຶ້ນເນາະ ລາວກໍຍອມຮັບວ່າຜິດເນາະ ທີ່ວ່າໃຫ້ທາງທີມງານໂດຍຕົງເນາະ ແຕ່ວ່າເກີດຈາກຄວາມທີ່ໂມໂຫໃນເວລາວິນາທີໃນຕອນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າລາວກໍບໍ່ສະບາຍໃຈເນາະ ຕັ້ງແຕ່ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ຊຽງກຳລັງວ່າຊິເຂົ້າໄປພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າກະລາວກໍໄດ້ຂໍຂະມາລາໂທດເນາະ ແຕ່ວ່າຊຽງນີ້ບໍ່ໄດ້ເຮັດຜິດຫຍັງເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍເລີຍ ເອົ້າ ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ເພິ່ນກໍຢ້ານວ່າເຮົາບໍ່ສະບາຍອົກສະບາຍໃຈເນາະ ທີ່ທຳໃຫ້ທາງທີມງານບໍ່ສະບາຍໃຈ ແລ້ວກໍທາງພີ່ນ້ອງ FC ແລະກໍຫຼັກໆເຫດປັດໄຈກໍແມ່ນທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນທີ່ຊົດຊ່ອຍທາງຄອບຄົວລາວໃນຕອນນີ້ ແລະ ເວລານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ກໍເປັນເລື່ອງດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ອັນໃດຜິດອັນໃດຖືກ ລາວກໍອອກມາຂໍໂທດຂໍອະໄພ ຂໍຂະມາເນາະ. ໃນຂະນະນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ອະໄພນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ເອົາເນາະ ຕາມນັ້ນລະບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ລາວກໍນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ສິ້ນເນາະ ຂໍຂະມາລາໂທດ. ໂອ້ຍເນາະພີ່ນ້ອງ ເອົາເນາະ ຂໍໃຫ້ອະໄພນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ອັນໃດຜິດອັນໃດຖືກກໍເບິ່ງແຍງນຳກັນຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ.
เอาบัดนี้ บ่แม่อย่าหรอก เอาเนาะขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะ เอามีแต่ว่าคลิปนี้สิได้ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปอีกคือเก่าคือเดิมนะพี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยวมาต่อกันในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ